สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ก็ เช่นเคยครับอยู่กับช่องคลินิกแมคโครนะครับ หรือหนองยางแทรกเตอร์ครับ ก็บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ก็แดดยังไม่ออกครับ เมื่อวานฝนตกนะครับ ก็แฉะนิดนึงครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาชมรถขุดขนาดกลางๆนะครับ ขนาด100 120นะครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SK Kobe Mark 3นะครับ ขนาด100 120นะครับ หรือโคมัตสุนะครับ PC 100 กับ 120 นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชม เอาคันแรกก่อนเลยนะครับ คันแรกก็ อันนี้เอาคร่าวๆนะครับก็พี่ๆเพื่อนๆนะครับ สนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ คันแรกก็จะเป็น SK 120 นะครับ โกเบครับ Mark 3 นะครับ คันนี้ก็ไฟฟ้าครบนะครับ เอกสารอินวอยครับ คันนี้ก็ จัดได้ว่า เจ้าของซื้อเก่านอกมามือเดียวนะครับ คันนี้ระบบพร้อมทำงานเลยนะครับ เครื่องดีปั๊มแรงครับ แอร์เย็นนะครับ ก็เดี๋ยวสภาพโดยรวมครับ ชมกันไปก่อนครับ คันนี้ก็เปิดราคาไว้ที่ 590,000 บาทนะครับ ครับ เดี๋ยวรายละเอียดก็เดี๋ยวผมรีวิวให้เป็นคันๆไปนะครับ ซึ่งมันแฉะครับ ส่วนคันที่2นี่ก็ SK Kobe นะครับ 120 Mark 3 เหมือนกันนะครับ คันนี้ไฟฟ้าครบครับ เอกสารแจ้งจำหน่ายนะครับ คันนี้ก็ผมตั้งราคาไว้ที่ 570,000 บาทนะครับ คันนี้ ระบบพร้อมทำงานเหมือนกันครับ ก็ ถือว่าสวยงามครับ ส่วนคันเขียวนี่จะเป็น SK100 นะครับ Mark 3 เหมือนกันครับ คันนี้ไฟฟ้าตัดนะครับ ราคาผมตั้งไว้ที่ 470,000 บาทครับ คันนี้นะครับ ก็ระบบพร้อมทำงานเหมือนกันครับ ก็ มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับถามเข้ามาครับ ว่ามีไฟฟ้ากับไม่มีไฟฟ้าต่างกันไหมครับ ก็ ถ้าเอาความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกคนเคยขับนะครับถ้าไฟฟ้าครบมันก็จะ ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็อาจจะช่วยระบบพวกไฮดรอลิกนะครับ ดีขึ้นมาประมาณ 15% นะครับ ก็ถ้าไฟฟ้าไม่ตัดก็ขอให้เครื่องดีปั๊มแรงนะครับก็เร็วเหมือนเดิมครับ ยังทำงานคล่องตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็โดยรวมก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับ ก็ เอา มาทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดของอู่ครับคู่นี้เลยนะครับฝาแฝดกันนะครับแฝดพี่แฝดน้องนะครับ คันแรกก็จะเป็น เจ้าโคมัสุ PC 100-5 นะครับ ก็ ฝาแฝดกันนะครับคันนี้ ส่วนแฝดพี่จะเป็นโคมัสุPC 120-5 นะครับ สองคันนี้ก็ คลอดออกมาพร้อมกันนะครับ ก็ทางอู่ก็ได้ทำสีศัลยกรรมนะครับ ก็เสร็จพร้อมกันครับ ราคานี่ผมตั้งไว้ที่คันละ 450,000 บาทนะครับต่อรองได้ครับ ส่วน คัน100จะเป็น control สั้นนะครับ เอกสารแจ้งจำหน่ายครับ ระบบดีทั้งคู่นะครับ ส่วนคัน120จะเป็น control ยาวนะครับ แต่เอกสารจะเป็นเล่มทะเบียนครับ ก็โดยรวมก็ ถือว่าสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งานครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 095 1917090 นะครับ ก็ เรายังมีให้ชมอีกหลายคันอยู่นะครับ กำลังรอเก็บงานอยู่ครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น SK 120 นะครับ Mark 3 เหมือนกันนะครับ ก็กำลังเก็บงานอยู่ครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถขุดขนาดกลางๆนะครับ รถขุดมือสองราคาไม่แรงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่หนองยางแทรกเตอร์นะครับ ก็อู่ตั้งอยู่ที่บ้านหนองยางนะครับตำบลลานสแก อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กับทางอู่หนองยางแทรกเตอร์นะครับของดีราคาถูกนะครับ ของดีมีจริงครับ ไม่ต้องไปอิงในนิยายนะครับ ก็มาชมกันได้นะครับ มาทดลองขับได้ครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับ เข้ามาหากันก็ดีใจแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ผมพามาชม กันแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับว่ามีรุ่นไหน มีราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ สนใจ คันไหนก็ ติดต่อเข้ามาหลังไมค์ก็ได้นะครับ ที่เบอร์ศพ ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ผมทวนให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ 0951917090 นะครับ หนองยางแทรกเตอร์ครับ รอรับสายอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ